ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่เคารพบูชาอย่างสูง ท่านเจ้าคุณพระวชิระวรคุณ พระเถรานุเถระ ท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์และดอกเตอร์สิริทัศน์และก็ ทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ตลอดถึงผู้อยู่ทางออนไลน์ทุกท่าน การที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ได้เปิด สอนหลักสูตรครูสมาธินี่ ท่านต้องการอยากจะให้ทุกท่านได้รู้อยู่สองอย่าง หนึ่งคือการเรียนรู้ภาคทฤษฎี สองเรียนรู้ทั้งภาคปฏิบัติ เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ สอนเรื่อง ปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังท่านก็เจริญรอยตาม เมื่อเจริญรอยตามจึงมีตำราหลักสูตรขึ้นมา เพื่อเป็นลายลักษณ์อักษร จะได้ถ่ายทอดกันได้ตลอด สมัยก่อนใช้ปากต่อปากพูดกันไป มันอาจจะผิดเพี้ยนได้ เมื่อมีตำรามีหลักสูตร เราก็สอนตามตำรา เรียกว่าภาคปริยัติ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนหลักสูตรครูสมาธิเนี่ย จะได้เรียนรู้ทางภาคทฤษฎีก่อน เช่น จุดประสงค์การทำสมาธิคืออะไร หลวงพ่อก็จะบอกไว้อย่างชัดเจน ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ว่าจุดประสงค์การเรียนสมาธิเนี่ยมันคืออะไร เมื่อรู้จุดประสงค์แล้วก็จะทำตามจุดประสงค์ที่วางไว้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจะต้องเรียนรู้เรื่องจุดประสงค์ก่อน อันนี้คือภาคปริยัติภาคปฏิบัติ จากนั้นก็จะมีการสอนเดินจงกรมทำอย่างไร ก็จะมีขั้นตอนให้ เมื่อเดินจงกรมเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิทำอย่างไร เรียกว่าเดิน เดินจงกรมนั่งสมาธิ อันนี้เป็นอิริยาบถหลักในสถาบันพลังจิตานุภาพ ความเป็นจริงท่านก็สอนหมดทั้ง เดินยืนนั่งแล้วก็นอน นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้วก็ต้องภาคปฏิบัติ เมื่อภาคปฏิบัติเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีปฏิเวท ก็คือผลของการเรียนเกิดอย่างไร ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังท่านพูดว่า ถ้าขาดสมาธิเนี่ยสติมันอ่อนท่านว่าอย่างนี้ ถ้าสติอ่อน สมาธิก็อ่อน สมาธิอ่อนปัญญาก็อ่อน เมื่อปัญญาอ่อนก็แยกแยะอารมณ์ไม่ได้ ท่านก็บอกว่า อารมณ์นี่ไหลเข้าสู่ใจทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันหยุด เมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าไม่มีการกรองอารมณ์ มันก็จะรับอารมณ์ที่ไม่ดีเข้าไป เพราะฉะนั้นการทำสมาธิจึงเป็นการกรองอารมณ์ เหมือนปัจจุบันนี้คนทั้งหลาย ทำไมต้องใส่หน้ากาก หรือว่าใส่แมส ก็เพื่อกรองไม่ให้อากาศที่ไม่ดีเข้าไปหรือว่าเชื้อโรคเข้าไปสู่ในร่างกายของเรา เช่นเดียวกันหลวงพ่อก็บอกว่า ให้ทำสมาธิกรองอารมณ์ เพราะอารมณ์นี้มีทั้งเสียและอารมณ์ดี ถ้าไม่มีการกรองมันก็เหมือนแมสไม่ได้ใส่เนี่ย มันก็เอาเชื้อโรคเข้าไปแล้วเป็นยังไงมันก็เกิดเชื้อโรค ผลก็คือทำให้แพร่ระบาด ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตคนเหล่านั้น การทำสมาธิ ถ้าเรานึกพุทโธท่านบอกกรองอารมณ์แล้ว นึกกี่ครั้งล่ะเจ๊เนี่ย นึกไปเรื่อยๆ นึกตลอดเวลาได้ยิ่งดี พระพุทธเจ้าก็สอนพระอานนท์ว่าอานนท์เธอนึกถึงความตายวันละกี่หน วันละร้อยหนโอ้ยน้อยไปเธอต้องนึกตลอดเวลาคือทุกลมหายใจเข้าออกจึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาท เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังของเราก็แนะนำให้คนทั้งหลายรู้จักการทำสมาธิว่าพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย ท่านย้ำว่าสมัยที่ท่านได้สมาธิครั้งแรกนะ มันมีความสุขเหลือเกิน เมื่อมีความสุขท่านก็นึกถึงคนทั้งหลายทำยังไงเนาะ คนในโลกนี้ จึงจะมีความสุขอย่างเราได้ ท่านมีความคิดอยากจะให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักการทำสมาธิ หลังจากนั้นท่านก็มาป่วยเป็นอัมพาต พอป่วยเป็นอัมพาตเท่านั้นแหละ ท่านก็เสียดายความรู้ที่ท่านได้มานี่ ทำยังไงเนาะ คนทั้งหลายจะได้มารู้เรื่องสมาธิอย่างเราบ้าง ท่านก็อธิษฐาน ถ้าผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาต ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ ให้แก่ชาวโลกด้วยการทำสมาธิทั้งสิ้น และปรากฏว่าตาปะขาวเนี่ย รู้ได้อย่างไรไม่รู้ ก็มารักษาเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อของเรา และการรักษานั้นก็หายด้วย และท่านก็มีจิตมุ่งมั่นอยากจะให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้จักการทำสมาธิ แล้วท่านก็มาบวช พอมาบวชก็ได้เรียนรู้เรื่องสมาธิกับหลวงปู่กงมาแปดปี ท่านก็บอกว่า ผมเรียนรู้ สมาธินี่แปดปีแล้ว มีอาจารย์องค์ใดที่จะพอแนะนำสอนผมมากกว่านี้ได้ไหม หลวงปู่กงมาก็บอกว่ามีสิวิริยัง หลวงปู่มั่นนี่สุดยอดเลย เธอจะไปเรียนกับท่านไหมไปสิผมมีความปรารถนาอย่างมากเลย ถ้างั้นเราจะพาเธอไป แล้วหลวงปู่กงมาก็พาหลวงพ่อไป ไปกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็รู้วาระจิตว่าหลวงพ่อของเรามีความปรารถนาอยากจะเรียนรู้เรื่องสมาธิ วันแรกที่หลวงปู่มั่นสอนหลวงพ่อก็คือความพอดี ในสมัยก่อนเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติทางกลาง แต่ไปถึงหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่าความพอดีทุกอย่างต้องลงตัว คนที่ใส่เสื้อผ้าถ้าตัวเล็ก ใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆมันหลวมมันเลอะละ มันก็ไม่สะดวกสบายในการไปมาในการสวมใส่ คนตัวใหญ่ใส่เสื้อผ้าเล็กๆมันก็ไม่ได้มันก็คับแคบ ทุกอย่างมันต้องลงตัวมันถึงจะดี หลวงพ่อเกิดความประทับใจมากๆ และตั้งแต่วันนั้นมาหลวงปู่มั่นก็ให้ท่าน เป็นพระอุปถาก หลวงปู่มั่นก็ได้ถ่ายทอดเรื่องสมาธิฌานญาณวิปัสสนาอย่างละเอียดให้แก่หลวงพ่อเป็นเวลาสี่ปี และหลวงปู่มั่นก็ยังบอกว่าเธอต้องไปทดสอบ ไปอยู่ในป่าในเขา เพื่อให้เกิดความแก่กล้ายิ่งขึ้น ออกไปปฏิบัติอีกห้าปี รวมเป็นเก้าปี เพราะฉะนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังเนี่ยจึงมีความรู้เรื่องสมาธิฌานญาณวิปัสสนาอย่างละเอียด สมกับท่านตั้งใจว่าจะนำหลักสูตรสมาธินี่ ให้คนทั่วโลกได้เข้าใจ จากนั้นท่านก็คิดจะจะสร้างตำรา สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยท่านเริ่มเขียนตำรา เมื่อเขียนตำราได้สักระยะหนึ่งก็มีงานเยอะ แล้วในที่สุดท่านก็ไปจบอยู่ที่วัดเทพเจติยาจารย์ใช้เวลาห้าปีเขียนต่อจนจบ แล้วก็มาเปิด ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคลนี่แหละพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็มีคนมาสมัครเรียนเป็นร้อยในรุ่นแรก ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ท่านมองว่า หลักสูตรสมาธินี่เป็นหลักสูตรไฮเทค ทำยังไงถึงจะให้คนทั่วโลกได้เรียนอย่างง่ายๆ ใครๆก็เรียนได้ และท่านก็คิดว่าถ้าสอนเฉพาะประเทศไทยเนี่ย มันก็เผยแผ่ได้แค่ประเทศไทยแค่เจ็ดสิบสองจังหวัดหรือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเท่านั้นเอง ไม่สามารถที่จะขยายไปทั่วโลกได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษ ท่านเป็นพระป่า ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ แต่ด้วยความมุ่งมั่น อยากจะให้ชาวโลกนี้รู้จักการทำสมาธิว่ามันมีความสุข มันสามารถควบคุมจิตได้ มันสามารถทำให้โลกสงบได้ ท่านจึงเรียนภาษาอังกฤษในวัยที่เจ็ดสิบเก้าปี ดูเถิดท่านทั้งหลาย ความพยายามของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ยมากมายขนาดไหนต้องการให้ชาวโลกนี้ได้รับความสุขจากการทำสมาธิ แล้วท่านก็ศึกษาภาษาอังกฤษ เป็นเวลาหกเดือน จากนั้นท่านก็ไปเปิดสอนหลักสูตรครูสมาธิที่ประเทศแคนาดา เมื่อท่านไปเปิดสอน มันก็เหมือนกับท่านพูดว่า พริก คนไทยกินก็เผ็ด ใครกินก็เผ็ดเหมือนกัน สมาธิเมื่อสอนแล้วจะเป็นชาวชาติไหนก็ตาม ก็จะได้รับประโยชน์เหมือนกัน เมื่อท่านไปสอนสมาธิจบ ก็พานักศึกษา ที่เรียนจบแล้ว จากประเทศแคนาดามั่งอเมริกามั่งหรือว่าทั่วโลก มาสอบปฏิบัติภาคสนามเดินธุดงค์ณดอยอินทนนท์ และก็ให้เขาแสดงความรู้สึก ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติก็แสดงความรู้สึกเหมือนกันนั่นก็แสดงว่าพริกก็คือพริกเผ็ดก็คือเผ็ด สมาธิเมื่อเรียนแล้วย่อมเกิดพลังจิต พลังจิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้จิตนี้เกิดความอบอุ่น เกิดความซาบซึ้ง เกิดความแข็งแกร่งในจิต นักศึกษาแต่ละท่านก็พูดออกมาเหมือนกัน นี่ก็คือผลออกมาเหมือนกันไม่ว่าคนไทยและคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย หลักสูตรครูสมาธิคือครูสอนตัวเอง เมื่อก่อนไม่รู้ว่าการทำสมาธิทำอย่างไรพอมาเรียนแล้ว เราเป็นครูสอน สอนใครสอนตัวเองให้รู้จักเดินจงกรมทำอย่างนี้ให้รู้จักนั่งสมาธิทำอย่างนี้ และจุดประสงค์คืออะไรก็คือการสะสมพลังจิต ท่านก็เปรียบเทียบง่ายๆเรียนหนังสือ เราก็มีภาคทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติ ครูสอนให้ แล้วก็เขียนลงไปกอไก่กอไก่เขียนเป็นหลายๆครั้งมันก็เกิดกอไก่ขึ้นมานั่นคือภาคปฏิบัติ ผลต่อไปคืออ่านได้เขียนได้พูดได้อย่างชัดเจน การปฏิบัติสมาธิก็เหมือนกันหลวงพ่อให้เรียนรู้ภาคทฤษฎีก่อน จากนั้นก็เรียนรู้ภาคปฏิบัติ นักศึกษาทุกท่านก็จะได้เรียนรู้อย่างเดียวกัน ทั่วโลก ผลสุดท้าย มีการสอบปฏิบัติภาคสนาม คือการเดินธุดงค์ เมื่อก่อนท่านบอกว่าการเดินธุดงค์เป็นเรื่องของพระ ปัจจุบันนี้การเดินธุดงค์เป็นเรื่องของโยมแล้วโยมได้เรียนรู้ภาค สอบปฏิบัติภาคสนามเดินธุดงค์ แล้วก็ทันสมัยด้วยไม่ต้องแบกกลดแบกบาตร แบก แค่เป้ แล้วก็มีคนไปกางเต็นท์ให้อย่างดี อยู่ในป่าในเขา ทำไมท่านจึงพานักศึกษาไปสอบภาคสนาม ก็เพราะว่าต้องการอยากจะให้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ย มันไม่ต้องยุ่งยากอะไรแบกภาระอะไรมากมายมันก็หนัก เดินเข้าป่าเข้าดง เข้าเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นรู้แต่พระเดินธุดงค์พระเดินธุดงค์บัดนี้หลวงพ่อให้คนนี่เดินธุดงค์ อย่ารู้ว่าเดินธุดงค์พระเขาเดินยังไงโยมก็เดินได้ เดี๋ยวนี้โยมเดินธุดงค์มากกว่าพระ นี่คือพระอาจารย์หลวงพ่อ ต้องการให้โยมทั้งหลายได้รู้ว่าสมาธิใครๆก็เรียนได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเป็นโยเป็นชี โยมก็เรียนได้แล้วก็เรียนแบบสะดวกสบายด้วย เมื่อก่อนเรียนแต่อยู่ในป่าในเขา เดี๋ยวนี้ สถาบันการศึกษาต่างๆก็เอาหลักสูตรของพระอาจารย์หลวงพ่อไปเปิดแล้ว สถาบันพระปกเกล้า สถาบันต่างๆมหาลัยต่างๆ หรือว่าแม้แต่เรือนจำก็มีหลักสูตร ให้ไปศึกษา นี่แสดงว่า พระอาจารย์หลวงพ่อมุ่งมั่นอยากจะให้ทั่วโลกนี้ได้รับผลประโยชน์จากการทำสมาธิจริงๆ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อเข้ามาสู่สถาบันพลังจิตตานุภาพทุกสาขาแล้วให้ตั้งใจเรียน เพราะผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองเหมือนไปเรียนหนังสือ คนใดเรียนคนนั้นก็ย่อมอ่านได้พูดได้เขียนได้ สื่อสารกันได้ ใครมาเรียนสมาธิก็จะเหมือนกันก็จะเกิดความอบอุ่นเกิดความซาบซึ้งเกิดความแข็งแกร่งในจิตแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ท่านยังบอกว่า คนเรามีดีสองอย่าง หนึ่ง ความสามารถ สองความเป็นเลิศ ทั้งสองอย่างนี้ถ้าไม่มีการพัฒนา มันก็จะเป็นได้แค่ได้เกิดมาเป็นคน มิฉะนั้นเขาไม่สร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยขึ้นมาเขาสร้างมาเพื่อพัฒนาคน หลักสูตรครูสมาธิก็มาเพื่อพัฒนาจิตของเราให้ดี มันดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น ดีอย่างไร จากที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ โมโหร้าย เรียกว่า ว่าคำที่ไม่สุภาพต่างๆออกมาทำร้ายกันก็เยอะแยะ แต่เมื่อสร้างพลังจิตขึ้นมาแล้วมันควบคุมจิตมันเกิดความอบอุ่นมันเกิดความซาบซึ้งมันเกิดความแข็งแกร่งแล้วจะไปทำร้ายใครล่ะอบอุ่นก็เกิดขึ้นมาแล้วซาบซึ้งก็เกิดขึ้นมาแล้วแข็งแกร่งก็เกิดขึ้นมาแล้ว อารมณ์เหล่านี้ก็จะไม่ ไปทำร้ายใคร มันอบอุ่นแล้วมันไม่ว้าเหว มันซาบซึ้งมันดื่มด่ำเหมือนหลวงพ่อที่เคยเกิดขึ้น โอ้โหท่านบอกว่ามันมีความสุขเหลือเกิน มีความอบอุ่นเหลือเกินมีความซาบซึ้งเหลือเกินมีความมีความแข็งแกร่งเหลือเกิน ท่านก็ต้องการอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับทุกคน เพราะฉะนั้นตำราทั้งสามเล่มนี้เล่มที่หนึ่งเล่มที่สองเล่มที่สามนี่ มีความชัดเจนอย่างมากๆซึ่งมีตำราเดียวในโลกนี้ ท่านทั้งหลาย มาเรียนเถิดเรียนแล้วท่านก็จะรู้ว่าการทำสมาธิมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ท่านเขียนไว้ตั้งสิบสองข้อ แล้วท่านก็จะได้รู้ตามลำดับ เพราะฉะนั้นการเรียนนี้มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้วก็มีภาคเสาร์อาทิตย์ภาคจันทร์วันศุกร์ ท่านเรียนภาควันจันทร์วันศุกร์ก็ไปเรียน ภาคจันทร์วันศุกร์หกโมงหกโมงเย็น ไปถึงสองทุ่มครึ่ง ถ้าภาคเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงเช้าไปถึงบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงประมาณนี้ นอกจากนี้ ท่านยังทำ การบ้านด้วย อันนี้สำคัญนะเพื่อให้ความต่อเนื่องมันเกิดขึ้น ทาง คณะครูพี่เลี้ยง ก็จะแนะนำว่าทำการบ้าน ท่านต้องทำอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งก็เหมือนเขารณรงค์ให้ใส่หน้ากาก เราก็พยายามทำหน้า ใส่หน้ากากให้มาก มันป้องกันโควิดได้การทำสมาธิ ก็ป้องกันโควิดใจ โควิดใจคือความเบื่อความเซ็งความกังวลหรือความเครียดต่างๆนี่มันก็จะลดลงลดลง มันก็เป็นจิตใส จิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาปเรามาสร้างจิตใสให้เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้จิตของเรานี่เกิดความเครียดความกังวลน้อยใจเสียใจต่างๆ อันนี้คือ เราทำสมาธิเป็นการกรองอารมณ์แล้ว จึงขอย้ำว่าหลวงพ่อบอกว่า ขาดสมาธิ สติก็อ่อน สติอ่อน สมาธิก็อ่อน สมาธิอ่อนปัญญาก็อ่อน ปัญญาอ่อนก็แยกแยะอารมณ์ไม่ได้ เมื่อแยกแยะอารมณ์ไม่ได้ก็เอาอารมณ์ที่ไม่ดีมั่ง ดีมั่งส่วนมากจะไม่ดีเข้าสู่จิตมันก็เลยทำให้หงุดหงิดง่ายเบื่อง่ายเซ็งง่ายกังวลง่ายเครียดง่าย แต่ถ้าหากว่าเราทำสมาธิแล้วสติมันก็เพิ่มขึ้น เมื่อสติเพิ่มขึ้นสมาธิก็แข็งแกร่ง เมื่อสมาธิแข็งแกร่งปัญญาก็เกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นก็แยกแยะอารมณ์ได้ มันก็ไม่เอาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้าสู่จิตของเราก็เลยกลายเป็นจิตใส จิตรู้จิตตื่นจิตเบิกบาน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังท่านพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น มาเรียนสมาธิกับสถาบันพลังจิตานุภาพเถิดแล้วท่านทั้งหลาย จะได้รู้จักว่าสมาธิมีประโยชน์อย่างไรก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ตั้งใจ จะมาเรียนหลักสูตรสมาธิก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ